สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของคำว่ากับดักนะคะ กับดักเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราตกอยู่ในหลุมดำโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ กับดักในที่นี้เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นได้2แบบหลักๆเลยนะคะ กับดักแรกเลยก็คือกับดักที่คนอื่นสร้างขึ้น กับกับดักที่2ก็คือกับดักที่เราสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ เรามาดูกับดักแรกกันก่อน กับดักที่ผู้อื่นสร้างขึ้น แล้วเราเดินไปตกอยู่ในกับดักนั้นโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะมีธุรกิจ มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดี ตามแบบฉบับที่เราวางไว้นะคะ เราก็จะไปตกอยู่ในกับดักที่คนอื่นสร้างขึ้น เช่น โอกาสต่างๆที่คนอื่นมอบให้ ตกไปในตามแบบฉบับที่เรามองว่ามันควรจะเป็นแบบที่คนนั้นบอก หรือแบบที่คนนี้บอกนะคะ หรือบางทีเราก็ไปตกอยู่ใน trap ที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจที่ ดึงเราเข้าไปโดยที่เรา ไม่ได้มาฉุกคิดหรือไม่ได้ทำการวิเคราะห์ ไม่ได้ทำการคิดดีๆก่อนนะคะ มันก็เป็นการตกหลุมชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งส่งผลไปถึงกับดักแบบที่2ก็คือกับดัก ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ กับดักนี้ มันเกิดขึ้นจากการที่เรามีอารมณ์ มีความคิด นะคะ หลักๆเลยมันกระทบจิตใจเรา อย่างเช่นเราต้องการที่จะทำอะไรบางอย่าง เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ แต่เราทำมันไม่ได้ กับดักที่เราตกอย่างแรกเลยก็คือกับดักความคิด เราคิดบวกหรือเราคิดลบ นะคะ กับดักความอยาก ความต้องการ อยากมี อยากได้ อยากเป็น ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกับดักที่เกิดขึ้นด้วยตัวเราเองนะคะ เราไม่สามารถแยกได้หรอกว่าอันนี้คือกับดักภายนอก อันนี้กับดักภายใน จริงๆมันเชื่อมโยงกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ตัวก่อนว่าตอนนี้เราตกกับดักอยู่หรือเปล่า เราตกหลุมอยู่หรือเปล่านะคะ กับดักเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากเรื่องดีๆและเรื่องที่ไม่ดี เอ๊ะ ทำไมเรื่องดีๆถึงเป็นกับดัก ก็เมื่อเรา ยกอย่างเช่น เรามั่นใจในตัวเองมากเกินไป หรือว่าอะไรที่มันมาก มันล้นเกินไปนะคะ สิ่งดีๆที่มันมากเกินไป มันก็กลับมาทำร้ายเราได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามตัวเองค่ะว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังตกหลุมหรือเรากำลังแบบติดอยู่ในกับดักอะไร อย่างที่สองนะคะ เราอยากจะอยู่ในกับดักนี้ไปอีกนานแค่ไหน นะคะ แล้วถ้าคิดได้แล้วว่าเราไม่อยากจะตกอยู่ในกับดักนี้ อย่างที่3นะคะ เขียนมันออกมาเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น และมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างไรในอนาคต นั่นก็คือเราจะเริ่มวางแผนที่จะออกมาจากกับดักนั่นเองนะคะ อย่าลืมค่ะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าเราไม่อนุญาต และเราไม่สามารถลุกขึ้นมาจากกับดักนี้ได้ ถ้าตัวเราก็ไม่ลุกขึ้นมาเอง ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ